คำศัพท์นี้อ่านว่า
January.
เดือนมกราคม สะกดด้วย
J A N U A R Y.
คำศัพท์นี้อ่านว่า
February.
เดือนกุมภาพันธ์ สะกดด้วย
F E B R U A R Y.
คำศัพท์นี้อ่านว่า
March.
เดือนมีนาคม สะกดด้วย
M A R C H.
คำศัพท์นี้อ่านว่า
April.
เดือนเมษายน สะกดด้วย
A P R I L.
คำศัพท์นี้อ่านว่า
May.
เดือนพฤษภาคม สะกดด้วย
M A Y.
คำศัพท์นี้อ่านว่า
June.
เดือนมิถุนายน สะกดด้วย
J U N E.
คำศัพท์นี้อ่านว่า
July.
เดือนกรกฎาคม สะกดด้วย
J U L Y.
คำศัพท์นี้อ่านว่า
August.
เดือนสิงหาคม สะกดด้วย
A U G U S T.
คำศัพท์นี้อ่านว่า
September.
เดือนกันยายน สะกดด้วย
S E P T E M B E R.
คำศัพท์นี้อ่านว่า
October.
เดือนตุลาคม สะกดด้วย
O C T O B E R.
คำศัพท์นี้อ่านว่า
November.
เดือนพฤศจิกายน สะกดด้วย
N O V E M B E R.
คำศัพท์นี้อ่านว่า
December.
เดือนธันวาคม สะกดด้วย
D E C E M B E R.